โอนเขาเมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ
25 บาท
ช่วงเย็นมื้อนี้บุญผลาก็ได้
เพราะว่า ส่งลิงก์ไปให้ที่
มีแนวมาฝากพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเด้อ FC ครับผม
เอาวัคซีนไปพัฒนาศึกษา นี่บอกว่ามึงไปมื้อนี้
บรรยากาศเสียงจักจั่นครับ
บอกโต
ก็ด้วยความผูกพัน
มัน
ครับผม
แต่ว่ามัน
ก็เลย คิด
เราก็บ่เคยส่งลิงก์ให้ไผเนาะเฮ็ดบ่เป็น
เห็นใจผู้อยากได้ น้อยเนาะ ไปซื้อครับผม
หน้าตามัน
เพื่อได้โชคได้ลาภกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เพื่อจะได้นำไป ว่าเป็นแนวทาง บางท่านอาจจะจัก สิได้ตัวใดจักสินะครับผมอันนี้ก็คือจาก ได้ตัวเลขจากพระนิรนาม538เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ได้อนุเคราะห์ ตัวเลขมาครับผม ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญครับเฮงๆลำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอาแต่พอสมควรครับผม บางเทื่อก็เข้าครับผมบางเทื่อก็บ่เข้าคือกันครับ ถ้าจังใด
อันนี้ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้เด้
ก็บ่แน่มื้อนี้ก็ได้เนาะอาจสิเข้าก็ได้พี่น้อง
สมมุติ มันมีลอตเตอรี่
ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ
เพื่อว่ามันถูกเลขท้ายมันเข้าบ่ได้จังซี้
ในหมดหนี้หมดสินได้ทำบุญทำทานกัน
รางวัลที่หนึ่งได้ 6 ล้าน
ในโอกาสต่อไป
เขาได้เลขหกตัวตัวเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
จังใดก็ขอขอบคุณทุกท่าน ในคลิปสั้นๆที่เข้ามาชมนี้
แต่ว่านี่เด้บ่แม่น
ครับผม คลิปหน้าก็จังพอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่ามัน
ครับ
ใบละ38 บาท รางวัลที่หนึ่งได้ 2 ล้านหนึ่ง
ก็บุญผลาก็ ขอจบคลิปสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
ก็สิไปหาอยู่ไส
สวัสดีครับ
มันเป็นอ้ายแฮ่งได้ลิงก์ส่งลิงก์เขาต้องเข้าหน้ามันบ่ค่ะ เนาะ หวยลาวหวยลาว หวยลาวอันนี้มีหวยทุกหวยเลย หวยลาว